ไปแล้วเพิ่นมาบ่บัดนี้
บ่มีไผมาดอก
เพิ่นบ่ได้มา
มื้อนี้ว่าสิไปใหม่อีก
เอ้า
สิไปใหม่อีกเอา
ไปใหม่เพื่อ
ไป
สิไปเฮ็ด
หยัง
แล้วเพิ่นมาทำเบ็ดบ่ได้ไปแจ้ง
หยังบัดนี้
บ่ได้ไปแจ้งกันหัวหน้าอันนั้นเอา
เอา
โอ้ปุ่มบ่
มานะ
เขาแจ้งแต่นำบ้านนี้เขาคิดว่าเขาแจ้งแล้วแล้ว
เออ
อ
อ
เขาก็เลยบ่ได้
ืม
ื ม
ไป
ปุ่นก็ปุ่นแล้ว
สาวแตว
เจ็บหมดอันนี้
บ่
เราคือคนหนักมวยเด้นะ
นอนเมื่อคืนตื่นมาเจ็บ
บ่บ่บ่เคยตีแห้งแบบนี้ติ
บ่บ่เคย
พลาดเบิดฤทธิ์เบิดฤทธิ์ดีๆ
เออ
หมด
อ้า
เครียดแฮง
เครียดแฮง <laughs> เวลาเขาอันอยู่เฮือนอยู่หยังได้ได้คุยกันแบบใดแน่แบบเรายอมอ่อนยอมขอโทษบ่
ไปต้มน้ำร้อนให้เพิ่น
ป้าพ่อแม่พี่น้องเนาะสไลด์เปิดภาพขึ้นมากะพอดีบังเอิญเดินทางเข้ามาทางบ้านสเตลก็พอดีเห็นทั้งสเตลกับผัวเพิ่นมาสั่นเนาะพี่น้องเอ้ยพากันมาเอาหมักกัน
เอา
เอาหมากอีหยังบ่ฮู้นะหมากเข่งบ่พี่น้องเอ้ย
เก่ง
โอ้โหข้อยคิดว่าหมากพายหมากแงวี
สบายด
อื
โอ้ย
ม
ได้ผัวใหม่บ่สาวแต
สบายดี
มาเก็บซอยเด้อ
๋วโอ้ได้ผัวใหม่บ่นี่
ว้าโตบาดนี่
ผัวใหม่โอ้เนาะ
บ่
อ่ะสบายดีทางบ่าวอันนั้น
เปลี่ยนไปแล้วบาดนี้
ผัวใหม่ละ
สบายดีเด้อว่าพรชัยเนาะ
ได้ผัวใหม่เลยเนาะ
ถูกแล้วเอิ้นชื่อก็ได้
ฮะ
เอิ้นชื่อก็บ่ถูก
ชื่อได้จ้ะ
พัดพัด
พัด
พัดชัย
น้อง
น้องพัดชัยโอ
เอ่อน้องพัดชัย้
อ้ายก็ได้นะเฮ้ยเอิ้นอ้าย
คอยละเอิ้น คอยละเอิ้นแต่
อ้ายมันยังบ่อยาก
ก็ได้นะ
บ่าว
เฒ่าได้เนาะยังฮอดบ่ฮอดซาวซ้ำ
แม่นบ่
<laughs> คอยละเอิ้นแต่บ่าวพรชัยเนาะเอาบ่าวพัดชัยเนาะ
เออ อืม
โอ้โดยโดย
บ่แม่นบ่าวน้องยังว่า
ป้า
เออ
น้องบ่อ๋อ
น้องพัดชัย
เอิ้นบ่าวก็บ่ได้แท้เนาะเฮ้ย
เนาะยังบ่มีเมียก็เอิ้นบ่าวละว่าเนาะ
ตื้อ ถ้ามีเมียก็เอิ้นบ่าวเลย
เออ ตอนนี้หันเอิ้นน้องให้เพิ่นซา
เนาะเพื่อความสบายใจเนาะ
อีกจักห้าสิบปีไปทางหน้าก็ได้ห้องพอตู้แล้ว
เออแม่นๆบ่รอดหรอกตัวนี้เนาะ
<laughs> เอ้ อเตอ
เออบ่รอดดอก
บ่รอดบ่รอด
อ่า
จักแล้วเนาะจักสิอยู่ฮอดห้าสิบหรือบ่
อืม
โอ้
บ่
ยบ่
เอ้
อ้ายเว้า
แน่
ยดีบ่ดีกายพุ่นนะเว้ย
บ่แน่ได้ เนาะ
อยู่รถนะ
เออโต
จั่งใดนี่อัน
ฮะ
เอาหมากเค็งไปต้มขายบ่บัดนี้
บ่เอาฝากทีมงาน
ให้ฝากทีมงาน
ต้มยายกันกินนี่แหละ
ป้าข่อยก็มาถึกจังหวะพอดีซะนี่เนาะ
อืม
อืมอืมอืม
ถ้าอยากก็เอา
คู่สร้างคู่สาได้มื้อนี้
บ่
บ่
โอ
ป้า
ครูสร้างครูสาวมื้อนี้
เขาซอยกันเก็บ
หาไก่มาต้มผูกแขนใหม่เป็นหยังเฮ้ยเนาะ
เออ
ได้ผัวใหม่เด้ซะ
ตกทงน้อยครับว่าท่านนะ
ฮะเดี๋ยวใด
ซื้อเบียร์มากินน้ำ
โอ้ยยินดีนำแล้วเว้ากินบ่ได้ก็ยินดีนำแหละมื้อนี้
หานโอ้ ยเนาะ เออยินดีนำแต่ตัวนี้
เออ
เอาว่ากินเบียร์แล้วบ่เอาได้เป็นคือเก่าคือตอนน่ะ
เนาะ
อืมบ่เอานะเบียร์นะเฮ้ย
ข้อยเห็นเจ้าเมื่อวานนี้ยังเป็นตาย้านเด้บ่าวพรเอ้ย
<laughs>
ได้กินเบียร์
อืม
ปกติแหละติ
ปกติ
โอ้เป็นจั่งใดเมื่อวานนี่น่ะบ่รู้ตัว
อืมปกติอะ
บ่ฮู้
เลยบ่
บ่ฮู้ว่าเป็นน้ำหยัง
<laughs> บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง
เออ
เป็นน้ำห่านของห่านผ้าบ่เลยจังไง
โอ
โอ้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 
บ่สุดควรติ้บ่
ตัวนี้เนาะ เจ้าถือสิแม่แม่นบ่
อืม
เอ้ย
อืม
ยันพิษเพิ่นเป็นช่วงมันทามันจักเนาะ
อืม
โอ
ยัน้ผิดได้ตัวนี้เนาะถ้าว่าถือแบบนั้นนะเจ้าต้องเอาใจใส่ได้ตัวนี้
เพราะว่าเราอาจบ่รู้เนาะ อืม โดย
วันศีลบ่ให้ลา
คันซั่นก็บ่ฉีดน้ำอบน้ำหอมคันซั่นก็สิบ่กราบไหว้จักเทื่อแล้วเนาะ
เออ
โอ้ฉันบอกว่าพร
โอ้ข้อยก็ยังว่าอยู่สิแปลกๆเมื่อวาน
แต่พอแต่เมียก็ยังบ่ได้นบ
อืม อ
คู่มือื
ม มานี่บัด
โอ้ยอย่ามาฮื้อแม่ลูกทำแล้วเว้ย
แล้ว
<laughs> ว่า
เราเอออยากเบิ่งเนาะ
อยากเบิ่งเลยอยากเบิ่งเนาะเออ
เป็นแบบไรแล้วว่าของพ่อนี่นะวะ
นี่เบิ่งนี่คือกันนี่
<laughs>
บ่ซ้อนมันโลด
อัดไว้ในลูก
อืม
อืมบอกไว้ได้ฮะเขาเอาไปได้ฮะ
โอ้ อื
<laughs> บ่
ยังมี
ม
สนเหรอ
อันเดียวซ้ำ
บ่มันนุ่งชงกันจ้ะ
อืม เป็นได้เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็อยู่นำกันได้เมื่อคืนนี่ก็บ่สแตล
ลูกเราก็
โอ
หยอกกันหอยห้ยอกหยอก
อ๋อหยอกกันหัวต้อยต้อยโอ้ยคือเออ
ตายบัดนี้เนาะ
เนาะ
เมื่อวานกับ
เมื่อวานกับมื้อนี้ ต่างกันเลย
ไม่ตู้แล้วยังว่าญาติเราอะ
เอ ออยู่เฮือนในตู้แม่นบ่เมื่อวานนี่น่ะ
โอ้มาอยู่นี่
เด้นี่น่ะ
โอ้เป็นอะไรจังว่าย้านบ่พรน่ะ
บ่ ยานแล้วมัน ปากบ่ได้อยู่บ่ได้เช่า
โอ้จมอย่างเดียว โอ้ย ดีแล้วเราบ่เก็บอันเหยื่อใบตองให้เจ้าแล้วมื้อนี้เนาะ เออยังดีอยู่เรามีสติ
อ้าหัว
โอ้ยว่าพอพอพรดิให้อันไม่ตู้แล้วจ้านได้
อืม
เออ
ฮะเนาะวานนี่
อืมเนาะ
เออ
ซั่นน่ะแม่น
บ่ได้ว่าแต่ไม่ตู้
เบิ่งไปไปเบิ่งได้แม่เราอั่นนั่นน่ะเราเป็นบาดสองสามปีแล้วบ่เซาจักเทื่อนะ
เออ
เป็นหยังอะน่ะ
เออ
บ่โอ้
บ่ว่าแต่ไม่ตู้ดอกย่านวานนี่เบิดทีมงานเนาะ
เป็นแนวนั้นบ่เป็น
แม่นแม่นแม่นก็เป็นตาย้านอยู่เดะว่าแต่ยังแต่เมียเราก็ยังย้านแหล้ว
เป็นเปื่อยบ่
เออเพิ่นว่าบาดละหำว่าซั่น
เออแต่เมียเราก็ยังบ่กล้าอยู่เฮือนคิดเบิ่งว่านี่บ่ได้กินข้าวอันมื้อเนาะสาวแตวบ่กล้ากินข้าวบ่กล้าเข้าไปกินข้าวเด้
แต่เมื่อวานนี่ก็มีแต่ว่าว่าย่านย่านอย่างเดียว
อืม
อันนี้คือสิหายย่านนั่นแหละบัดนี้เนาะสาวเตียว
เฮ็ดได้สาวแตวเอาถามความรู้สึกสาวแตวกันเป็นจั่งใด
วันนี่บ่
แม่น
ย่านหั้นแล้ว
ย้านหลังจากว่าทีมงานเมื่อได้เฮ็ดได้บัดนี้ได้พูดได้คุยกันหยังแหน่
เดินกัดคอหอม
ก่อนสิ
เพิ่นไข้แหน่
แก้ม
ก่อนสิเข้าใจกันนั่นได้
ให้หลุดกอดคอ
ฮะเอาไผไผเป็นคนอันง้อกันก่อนอะ
บ่ได้งอแล้ว
บ่ได้ง้อ
บ่ได้โง่เลย
<laughs>
โอ
ฝ่ามือ
้ย
โอ้ย
นำแล้ว
ผ่ามือนำเลย ว้า
ตบเองก็เจ็บเองนั่นแหละ
อ้าวใครเจ็บ
บ่ตอน เอ้า
มือใครอยู่หั่นนี่
โอ้ผู้ตบบ่เจ็บนะ
ถาม
เออ
อ้าว
อ๋อ
มือใครอยู่หั่นนี่
ปัดผู้ถูกตบ
ครับ
เออ
ได้บัด
ผู้ถูกตบแล้วบ่ได้เจ็บบ่
ฝ่ามืออรหันต์แล้วเนาะ
นี่นี่นี่มันเจ็บ
เนาะบักหล่าเนาะ
เฮ้
พ่อกับแม่เจ้านี่คักอหลี
ย
เพิ่นหยอกกันซื่อๆบาง
อืม
อื
ช่วงวานนี่เนาะแต่ว่าอย่าหยอกแฮง
แม่
มเนาะ
หยอกแฮงโพดหยอกจนว่าทีมงานปบไป
หยอกจนนั่น จนคนแตกตื่น
เออ
โยเนาะทีมงานก็บ่ได้นั่นเด้เฮ้ยตกใจเบิดเด้อบ่
นี่มือใครอยู่หั่นนี่
อืมอืมอืม เอ้ายังหืยน่ะเอ้ย
ตบเองเจ็บเองเว้ย
อืมเป็นแน่ถึกอันฝ่ามือสาวแตวเมื่อวานนี่รู้สึกอยู่บ่ตอนนั้นน่ะ เฮ้อซื่อๆอยู่บ่รู้สึกเจ็บเลยแม่นบ่อ๋อแสดงว่ามึนได้ซะ
มึนหมดแล้ว <laughs> มึนแฮงอะดินี่
แสดงมึนแฮงนี่ถึกฝ่ามือสาวแตวยังบ่รู้สึกโต บ่รู้เลย อืมอืมอืม อ่า
แต่มันคือบางคนนี่เขาย่านรับเลยบ่จัก
บ่โอ้
เอาธรรมดา
โอ้ บ่ได้คอยได้ผลว่าว่านนี่เนาะได้เห็นในคลิปก็คือแป้งหมดเนาะ
บ่
จนหน้าจนวิทย์ไปบ่
สมาอันผ้าผ้าลงมาเลยแม่นบ่
เติบหนึ่งไปแล้ววานนี่เนาะ
เติบหนึ่งนะวานนี่เติบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มีสติเลยแม่นบ่
เอ๊ะมือใครอันเด้
อืมสติ
จึง
ว่าแม่น
กลับคืน
ว่าแล้ว
ของอะไรดิ
มาเลย
ถึกผามือสาวแตวมีสติขึ้นมาเลยอันบ่าวพรก็ได้
เออ อืมมีสติเลยบัดนี้
อ่าปกติเลยบาดนี่
เฮ็ดได้บัดนี้ก็
บ่าวพรคนเดิมกลับมาเลยเนาะ
เออว่าพรขึ้นเริ่มกลับมาบัดนี้เฮ็ดได้ก็ แบบเก่าบัดนี้เว้าได้ก็คือเก่าบัดนี้ใครแน่บัดนี้เนาะ
ปกติแล้วบาด
อืมอืมปกติแล้วบัดนี้บ่เป็นตาย้านแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดอีกแล้วบาดนี่
เอออย่าเฮ็ด
เนาะ
<laughs> โอ้เราเฮ็ดอีกบัดนี้เราสิบ่เอาแล้วอ่ะ
สาวแตวบ่
ต้องกลับดีๆแล้วบัดนี้เนาะ
อืม อันนี้ก็ถือว่ายังให้อภัยเพราะว่ามันมีครั้งเดียวเนาะ
เราตีนะนะตีตีมัดนักบ่เป็น
บ่
จังว่าแล้วเราอะให้อภัยอยู่แล้วอะ
เออ
ตีแบบนั้น
บ่
เด้อ
โอ้บ่บ่เจ็บ
โอ
บ่เจ็บ้
ให้เขาตีเบิ่งแม่อยากรู้
อืม
โอ้
อืม บ่ได้ก็
อย่าว่านั่นแม่เนาะย่านมัน
ทั้ง ทั้งสแตลให้อภัยว่าสแตล
อันนี้แหละเขาบ่สอนให้เมีย
ครั้งเดียวบ่
ยามมันตีเขา
ครั้งเดียวให้อภัยก่อนบ่
เนอะ
โอ้ถ้ามีครั้งต่อไปนี่ บ่อภัยได้เนาะ
แล้วไปกินข้าวฟรีพุ่นแล้ว
อือ โอ
นี่ได้สอนให้ตีมัดหนัก
้
ไปกินข้าวพี่ห่วย
อยู่มันบ่เจ็บเว้ย
เออไปกินข้าวฟรีกับเพิ่นให้อิ่มก็ใครได้บ่เฮ้ยบ่
อืม
อิ่มกับยาแล้ว
เรื่องของเราบ่
เรื่องของเรา
หนึ่งเนาะได้เฮ็ดเองลาวบ่
โอ้อย่าเว้า
โอ้ดีได้บ่าวพรเอ้ยเจ้ายอมรับ
ว่าบ่อิ่ม
เออ
ในตัวเราโลดสาวแตวนี่
อิ่มดอกมันสิอิ่มดอก
แม่น
เออคำเว้าเราเมื่อวานนี่โอ้
แม่นแม่นเบิ่งช่วงชีแบบ
แต่ข่อยก็เชื่อแท้ได้
จนเชื่อว่าเราสิกะว่าสิบ่ให้อภัยแหละเนาะเบิ่งทรงนี่
อืม แม่น
แล้วเรายังให้อภัยเจ้าหั้นนะ
มาแล้วว่าตอนเย็นมาบัดเห็นคลิปโอ้ยคืนดีกันแล้วเอาแล้ว
ขึ้นดีโลดหอมแก้มอิหยังกันแล้วว่าติ
ยอดวิวแตกปั้วเลยตัว
โอ้ตะเขา
คันคือบางคนนี่สองอาทิตย์ยังบ่หายเครียด
ฮะ <laughs> อันนี้หายเครียดแล้วแม่นบ่หายแล้วเนาะเออดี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 
หายง่ายคน
อันนี้บ่บ่บ่ทันพอสองชั่วโมง
อืม อืม หมักเข่งพี่น้องไอ้สาวไร่โลดโอ้ยเว้ามั่วซั่วว่าหมักไผ่หมักเงี้ยวว่าซั่นเว้าไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปเรื่อยๆบ่
อืม อืม กินดิบก็ไล่บ่นี่สแตล ได้บ่
นี่ใครอยากฮู้นะนี่คนเครียดเครียดบ่ฮู้เซาเด้
ฮะ
สองอาทิตย์นี่ก็ยังเครียดอยู่เลยฮะ
บ่
บ่
เออ
จะเบิกออกนะ
โอ้
ข่อยได้ค่ะ
ข่อยแฮงใจอ่อนคือกันแหละกับสาวเตียวนะ
บ่
อย่าเว้า
เออ
<laughs>
เว้าใดแข็งแต่ปากซื่อๆใด
อันได้เครียดแม่
อืม
อืม
เออ
ข่อยได้ค่ะบ่พร
สองอาทิตย์ยังบ่เว้านำแน่
ข่อยได้ค่ะเบิ่งออกอยู่บ่ข่อยนี่
โอ้ย
ธรรมดาคันเจ้าได้เครียดแท้ก็ว่าบ่เว้านำพุ่นแหละ
อืม
บ่อยู่ใกล้อีกนะ
สาวนวลว่าว่าหมายถึงสาวนวลว่านี่
เออละเบิ่งข่อย
อืมแล้วเบิ่งเจ้าว่าเครียดจัง
ห่วย
โอ้
ซี่บ่ปากมันผายง่ายบ่
คนใจดำเด้อนี่เด้อ
เอา
บ่
อ่า
ไม่ธรรมดา
อืม
คน
ผล
นำมาดิบ่จองเบิ่งเบิ่ง
นี่ใจดำเด้
ดำจังไดแดงจุยห้วยอยู่เจ้ายุ่งเว้า
<laughs>
ใส่เสียง
ดำดิน เออ โอ้
ตาปิดตากันดิ
ใส่สีแดง
โอ้ย
ขนาดโทรศัพท์ก็ยังเคสสีดำ
พี่น้องเอ้ย
บ่เอาแล้วบาดนี่สีความกันแบบนั้นบาด
เออ คนมันใจดำ
บ่เป็นตาใส่สีดำแน่เนาะสาวแตวเอ้าเมียเจ้าก็ดำเหมือนกันนะแล้วหั่นน่ะส่งเรา
เหลือไปแล้วมัน ยังว่าสิ <laughs>
<laughs>
เมียเฮาเปิดกล้องมันดำปึ๊ก
อืม
เออ
เปิดเทิงละใครเนี่ย
<laughs> อืมบ่อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่นมาตลาดนัดบ่ดอก
โอ้มีตลาดนัดบ่มื้อนี้น่ะ
มีละบ่มีอยู่อันนี่นี่นะ
บ่สแตลมีบ่ ในบ้านเจ้าก็มีตลาดนัดบ่
ลูกชายโทรกับเมื่อวาน้นี่ให้
โอ
อยู่อันนี่เด้ตลาดน้อยนี่เด้
ฉันเนาะ
อ
อืม
อันนี้บ่แม่นเขาเจ้าสิแกลงอันตลาดอันบ้านอันนั่นพุ่นบ่
ืม อืมอืมอืม
ตลาดใหญ่พุ่น
เอาแล้วเมื่อวานนี่ทีมงานเฮาได้ไปเสนอบ่สาวสาวแตววานนี่
ไปอยู่
เอาไปแล้วเพิ่นมาบ่บัดนี้
บ่บ่มีไผมาดอก
เพิ่นบ่ได้มา
วันนี้ว่าสิไปใหม่อีก
เอา
สิไปใหม่อีกเอ้า
ไปใหม่เพื่อ
ไป
สิไปเฮ็ด
หยัง
แล้วเพิ่นมาทำเบ็ดบ่ได้ไปแจ้ง
หยังบัดนี้
บ่ได้ไปแจ้งกันหัวหน้าอันนั้นเอา
เออ
โอ้ปุ่มบ่
มานะ
เขาแจ้งแต่นำบ้านนี้เขาคิดว่าเขาแจ้งแล้วแล้ว
เออ
อ
อ
เขาก็เลยบ่ได้
ืม
ื ม
ไป
ปุ้นก็ปุ้นแล้วหลักถอกหลักฐานเนี่ยเขาก็มีมันเนาะเอามาก่อนเขาปุ้นกัน เออ
<laughs>
โอ้ปุ่นนั่นคำบ่
เออเขาปุ้
อ๋
อืม
นคำกันนั่น
เขามี
อ
เด้
ปัญหาเขาก็อยู่บ้านเนาะบ่ได้ไปไส
เออ
เอาว่าเขาจับคนร้ายได้แล้วบ่เห็นบ่
อืมอืมอืม
เออได้แล้ว
เออได้แล้ว
ครับได้
อ
บ่ย้านดอกืเฮา
ม
แต่ว่าเขาบ่ได้เครื่องคืนครบหมดหั่น
มีโทษมีหนี้นะ
อืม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 
อืม
คือว่าแล้วเราบ่เราบ่อืมบ่ได้เฮ็ดนั่นการหลักฐานอิหยังเราก็บ่ได้มีเนาะ
เจ้าบัตรประชาชนเจ้าก็ถือมาอยู่บ่
โอ้เราบ่เคยมีประวัติ ฮะ
มีอยู่บ่บัตรประชาชน
มี มีครบบ่
บ่มีตั้งแต่สำมะโน
โอ้
อืม
ไปทางใดใช้แต่สำมะโน
ถือมาแต่สำมะโน อืม แต่สำมะโนครัว
ว่าสิได้ไปเฮ็ดไว้อยู่คันแม่นนะก็ว่าสิเฮ็ดใบขับขี่เอา
อืม
เซ็งเอาใบขับขี่
อืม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 
เฮ็ดไว้ก็ดีถึงแต่ว่าบ่มีก็เฮ็ดไว้
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
เลยเลยเนาะ
เพื่อได้จ้างขับรถขับรถ
อืมมื้อนี้เข้ามาก็เห็นฮ้านกกหมักเข่งอยู่แล้วว่าซั่น ถือว่า อันหันหน้าคุยกันแบบเข้าใจแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยทั้งครอบครัวน้องแตวหรือว่าสาวแตวพี่น้อง
อืม บานดื้นคือเก่า
แม่น หวานชื่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> บานดื้น
อืม
โอ
น้ำตาลจั่งใดมันก็หวานอยู่วันยัง
้ย
บ่ปี
ค่ำ
โอ
มันบ่ได้เค็มคือเกลือเลยติ
้ยฉัน ตายแล้วชาว
<laughs> สาวแตวหัว
บ่แม่นสิเผ็ดคือหมูพริกเด้ติ
เตวเอ้ยบาดนี่
เออ
เออ <laughs>
<laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย อืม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  อืม
ลกแค่ลกว่าเนาะบักเค็งกับป๊าบโหต้นใหญ่นี่ได้พี่น้องเอ้ย
อืมแบบ หานหมดง่าแบบซี้ปีหน้ามันก็บ่เป็นแน่เนาะ
<laughs>
เป็น
อ้าวเป็นบ่สแตวอ้าวยันว่ามันแตกใบอ่อนนะยันมันบ่เป็น
เป็น มันแก่เนาะ
อืม
กินได้ก็ยังท้องคือว่าได้
ว่าง่ายๆคือเมื่อวานนี่นั่นบ่าวพรน่ะเราแพงลูกเราเนาะวานเนาะหอมแก้มหอมหยังเนาะบ่าวพรเนาะ
หือ
โดย
อือหากแต่เราแบบบ่มีสติซื่อนะแบบสติเราตอนนั้นมันควบคุมบ่อยู่นั่นแหละพี่น้องตอนนี้ก็โอ้โอเคแล้วคน
อืม
ลูกเขาบ่เป็นหยังเด้เข้าใกล้ได้
เออ อืมอันนั้น
ลูกหั้นแหละ มัดไว้นี่
โอ้ก็ถือว่าลูกนี่มัดแล้วก็เตือนสติเจ้าตอนนี้เนาะ
ก็อยู่ อื้อ
ที่อันหมู่บ้านนี่พี่น้องก็ยังว่า
ลูกบ่มัดนี่โอ้ยสิมีคนเจ็บอยู่ดอก
ป้าโต <chuckles>
<laughs> เว้าผิดหูนี่โอ้ตายเลย
โอ้ก็ถือว่าลูกนี่ดึงสติไว้ก็เลยมีแบบว่าคนที่มาผ่านก็ถือว่าปลอดภัยนะเนาะ
คือเคยเป็นบ่เจ้านะ
เคยเป็นอยู่บ่พรที่ผ่านมา
เคยเป็นแหละ
โอ
เมื่อสงสั้ย
บ่
อีพ่อตัวเอาลง
อืม อ
คันือีพ่อบ่เอาลงก็จั่งใดก็ตายสงสัยมื้อนั้น
ม อืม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  ถือว่าที่ผ่านมาเคยเป็นเนาะ
คอขาดโลด
อืม
เป็นมานี่ก็เป็นตาย้านแน่เนาะ
อืมอืมอืม
ย้านได้ไผเมื่อวานนี่ก็เบิ่งสีหน้าเจ้าโอ้ทั้งจมทั้งเว้าเนาะ
มาแล้วมันจิตเฮาเด้
อืม
จมปากนบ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 ตาจ้องอยู่เนาะเมื่อวานนี่ไผสิบ่ย้านเนาะสาวแตว
บ่ได้รู้ย้านเลยนะ
อือ
เห็นแต่คนว่าแล้ว
อือ
อืม อืมเออเห็นคลิปล่าสุดว่าแพงกันแบบที่ให้อภัยแล้วบาดนี้
อืม
เห็นไหม
จะ เอ เอฟ ซี เด้อโอ้ยว่ะ
อืม จ้าเอ เอฟ ซี แล้วผูกแขนใหม่เด้อมื้อนี้เด้อเฮ็ดอะไรก็ย่าเด้อขาโลดไก่มื้อนี้
นี่แล้ว
ผูกแขนใหม่โลด
หาใกล้ผูกไงนะเฮ้ย
มาแข่งนี่แล้ว
เอามาแข้งนี่ผูกแขนนะ
เก่งนี่บ่ผูกแขนโอ้ยยืนท้อง้นะตอนนี้
โอ ได้แหละเพื่อกินมาแข้งนี่เบิดพอดี
กินมาแข่งนี่แล้ว
ยืงท้องพอดีเลย
โอ้ยเนาะ ไปก็ตึงเครียดเบิดนะเมื่อวานนี้
อืม ว้าเขียนแฮงติ
<laughs> เห็นมาพอดเป็นแบบนี้
เจ็บหัวกระเพาะหมดแล้ว
เจ็บฮอดกระเพาะบ่ได้กินข้าวเนาะสแตล
อ๋อเพิ่นสิไปม้างร้านพระเราแล้วบ่มันหนักนะ
แต่ ว่า เออ
อืม ถือว่าหนักเลยเมื่อวานนี่ติว่าพร
ดี
ในร่างกายเจ้านะ
พ่อผีแม่ผีปู่ผีย่าเด้ออยู่เทิงหั้นเบิด
อืม
รวมทั้งของผัวของเมียเด้ออยู่เทิงหั้นเบิดผู้ที่ล้มหายตายไป
อันอยู่เทิงน่ะคืออยู่อยู่ในโตเจ้าหรือว่าอยู่เฮือนสแตล
อยู่เรื่องหิ้งพระอะไรสักเคือนั่นก็เฮากราบคุมื้อนบคุมื้อเนาะ
โอ
เพราะฉะนั้นเจ้าจัง้ว่าว่าเข้าเฮือนบ่ได้บ่ริ้วหั้นแล้วค่ะ เนาะ วานนี่แปลกจุดนั้นแล้วข่อยก็เลย
สิไปม้างบัดนี้
อืม เอาเด้อบัดนี้สแตลเอ้ยเจ้าฮู้ที่ไปที่มาแล้วบัดนี้
อืม
คือผีสางนางไม้ที่ว่าญาติพี่น้องล้มหายตายไป
ว่า
ไปสถิตอยู่ในองค์พระหั้น ตัวที่ว่าเรากราบไหว้เคารพบูชาหั้น
อืม โอ้ซันบ่ซัน
เนาะ
วิญญาณพ่อวิญญาณแม่ก็อยู่ในองค์พระหั้นโลด
อ๋อ
บ่อนเรากราบไหว้คุมื้อหั้นโลด
อืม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 
วันนี้เลยชุมเจ้าได้แบบว่า
บ่แม่นว่าเรากราบพระก็สิแม่นพระแต่พระบ่แม่นเดะ
ล่วงเกินเพิ่นนะนั่นแบบว่าลืมมื้อลืมวันแหละ
เออ
คือว่าหั้นแหละมันก็เป็นหั้นแหละ
คือเราเว้าหั้นแหละ
อืม
อืม
ในสิ่งที่ตาบ่เห็น แต่ว่าเรานี่เชื่อเรา เราเคยพ้อมาแล้ว
หรือว่าเชื่อสิ่งที่ตาบ่เห็นบ่
เว้าหยังน่ะดีใจแล้วบ่
<laughs>
เมื่อวานนี้ยังไห้อยู่นั่นน่ะลูกชายโทน
หอมแก้มโตก็ได้จ้ะ
โอ๊ย
<laughs>
เอาหน้าสแตลโซ่หน้าบาทหนึ่ง
เฮาก็คักบ่
สแตลสแตล
หึ
แล้วหอมจะตบบาทหนึ่งเอา
หมอ
อืม
<laughs> เจ็บมือ
เจ็บอยู่
<laughs> ยังบ่เช้าบ่
ยังเจ็บอยู่บ่
ยัง
เอ
ป้าพลาดเบิดฤทธิ์ดีรอ
อเตอ
กินยาอยู่
โอ้ย
บ่ เอาเต็มแห้งได้บ่หมู่บ้านนี่นะ
หมดแห้งเลย
ป๊าด
ถือว่าแค้นแห้งดีบ่
<laughs> เรียกว่าเต็มที่เลยนะสแตลว่านนี่เนาะ
เอ้าเฮา ฮอดบ่แดงนี่เดี๋ยวก็เบิ่งดิ
อืม เออหักแต่มือสแตลว่าเจ็บ
ตามธรรมดาก็เฮาอยู่ก็สิซ้ำเนาะ
บ่เจ้ามันแข็งเนาะ
แม่นแม่น
ผู้ชายมันดุแข็งดุนั่นอยู่แล้ว
อืม เพราะคำสแตลเอาอีกบ่หนึ่งข่อยว่ายันมือแล้วนี่
<laughs>
ใช้งานบ่ได้เลยข่อยว่า
คันเตะแล้วแม่นแข้งไข่หั่น
พังเสียงตบเมื่อวานนี่
โอ้
ย่างบ่ได้โลดประมาณสองอาทิตย์
โอ้นักมวยเด้ผัวเจ้าสาว
อืมบ่
เจ็บหมดอันนี้
เตียว เราคือคนนักมวย
บ่
นอนเมื่อคืนตื่นขึ้นมาเจ็บ
เด้นะ
บ่บ่บ่เคยตีแห้งแบบนี้ติ
บ่บ่เคย
พลาดเบิดฤทธิ์เบิดฤทธิ์ดีๆ
เออ
หมด
อู้ย
เครียดแฮง
เครียดแห้ง
เหี่ยวแล้วเจ็บเอง
ผมบ่เคยเครียด
บ่ตีแล้วแหละเนาะ
ยอม ยอมรับว่าเครียดแห้งเมื่อวานนี่ก็บ่ติแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ อืม
อืมหากแต่ว่าหลังจากที่ว่าทีมงานเมื่อแล้วเวลาเขาอันอยู่เฮือนอยู่หยังได้ได้คุยกันแบบใดแน่แบบเรายอมอ่อนยอมขอโทษบ่
ค่อยต้มน้ำร้อนให้เพิ่นกิน
ต้มน้ำร้อนเพิ่นกิน
อืม
บอกว่าตั้งสติดี
อืมอันนี้คือความเตือนของเมียเนาะ อืมแล้วเพิ่นว่าจั่งใดแน่ทางตัวบ่พรเพิ่น
อืม
ๆว่าเศร้าแล้ว
เช้าแล้ว ยอมยอมผิดยอมแม่นแล้วแม่นบ่
แต่พวกเฮาอยู่แล้วยังบ่มีสติปานใดเนาะยังแบบเพลินๆอยู่ใด
อื มแม่นแม่นแบบยังควบคุมตัวเองบ่ได้ตอนน่ะ ให้เฮ้ยนะ
ในรถบ่บุญบ่
บ่บ่บำบัด
หึ
บ้าน
รถน้ำบ้านบ่
โอ้เสียงรถ
เช็ดเช็ดอ้อ
อ้ยา
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
ดังบึ้ม
อืมอืมอืมสิเอาเบิดเลยบ่นี่นะ
เบิด
เอาเบิดเลยบ่
เบิดแล้วเนาะหลายเติบ
อื
เบิดแล้วเอาเงินให้เขา
ม
อืม
อ๋ออันนี้ซื้อบ่นี่นะ
เอาเงินให้เขา
ฮะ จะซื้อเขาบ่นี่นะ
อืมเราชื่อ
อ๋อ อ๋ออ๋อบ่ ซื้อเขาบ่ได้กะ
อ๋อเรากินหลายเทื่อเราก็เอาเงินให้แหน่
อืมแม่นแล้วเนาะ
โอ้บ่ง่ายๆก็ว่าเราเอากินได้เทื่อก็เอาเงินให้เพิ่นพอได้ซื้อก็ไปได้แป้งนัวเนาะ
อืมมีน้ำใจ
หลาย อืมซื้อเว้าง่ายๆก็
กินฟรีแหน่เอาให้แหน่
ซื้อก็แม่นขอก็แม่นนะเนาะ
เลย
เอาแบบสั้นซะพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นว่าตั้งชื่อดอกพี่น้องเอ้ยแบบเฮาเอาเรื่อยแล้วเกรงใจว่าซั่นซะ
อืม
เลย
อ่าน้ำจิตน้ำใจของเฮา
ฝนคือสิตกแรงเนาะสาวแต๋วเนาะ
อืมอืมอืม้
โอ ตึ
<laughs> เห็นคลิปล่าสุดเป้อว่ะบ่าวพรเฮ็ดแล้วกราบชาวเตวแล้วบาดนี้ว่ะ คือบ่แต่งเออคือบ่แต่งคันหารอดว่ะ
กะสาวแต๋ว กะบ่มีคันห้าคันแปดบ่
กราบบ่มีคันหานี่บ่ยอมรับนะตัวพระเจ้านี่ว่า
เออ เออ
มันมันเป็นแบบอ่า
ไปหดพูดแล้ว
เฮ้ยไปทางใดอีกล่ะ โอ
โอ้้ย
หายโตก็เป็นบัดนี้สาวไลเอ้ยผู้
ใช่นะ ป้า
ไปพุ่นเด้อ
หมดแต่ว่ากับสาวเตวไปพุ่นแล้วไปยังบาดนี่
ถ้าบ่เบิ่งสร้างเฮ็ดเฮือนบ่
จะเฮ็ดเพื่อน
บ่โอ้ไปเบิ่งสร้างเฮ็ดเฮือนบ่ โอ
เอาเราขายเครื่อ้งบ่ซะอยู่หั่น
โอ้มีเฮือนคนบ่ทางนั้นกับสาวแตว
นี่หันค่ะ
เออ
โอ้เฮ็ดร้านค้า
คืออยู่ในแท้หั่นคะซะเนาะ
โอ
แล้วดินเพิ่นอยู่หัน
้ โอ้มีร้านค้าเนาะทางนี้ข่อยคิดว่าบ่มีเด้นี่
นี่
อืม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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะข่อยก็ซั่นใดคำบ่เห็นบ่พรหายโตไปพุ่นก็บ่ฮู้ว่าทางในพุ่นมีร้านค้า โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ลึกลับแท้หานบ้านสะเตวนี่บ่
เอาแล้วเข้าไปให้ฮู้ว่าร้านค้าอยู่หั่นเด้
มีแต่ป่าแต่ดง
<laughs> เออลึกลับไปเลยอันนี้พี่น้องเอ้ย
บ่มีเด่น
อืม อืมอืมอืม
ก็ถือว่าให้โอกาสครั้งหนึงเนาะสเตลเนาะสมมุติว่าครั้งที่สองเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะสิเฮ็ดแนวใด
ว้าย อืม
บ่บ่เอา
บ่เอาแล้วบัดนี้เนาะ
กินข้าวฟรี
แม่นบ
อื่ มแม่นบ่จะว่าแข็งแต่ปากทั้งใจนี่
เมื่อวานก็ว่าสิบ่เอาแล้วคือเป็น
เป็นนี่ใด
ย้านเพิ่นสิเป็นหันเป็นนี่เขาสิโทษเรา
โอ
โอ้
ว่าแล้วก็คิดไปหลาย
้ ยันเฮาเป็นโทษ
ทาง
โดย
เอาลูกชายเพิ่นมาได้เนาะ โอ้แม่นความเราอยู่ไดตัวนี้
เอออัน
ว่าสิเอาเพิ่นไปฝากโทษเมื่อวานนี้แต่ตำรวจเพิ่นบ่รับค่ำแล้ว
ก็เนาะ
อืมมันค่ำเนี่ยเนาะ
บ่รับก็อีกอย่างเราก็ต้อง
คันว่าเราไปฝากคุกนี่
ต้องมีเงินได้สาวแต๋ว
แม่นแล้วเราก็ต้องไปเซ็นหั้นเซ็นนี่เรายาก
อ่า
มันบัดอ่าคำว่าเฮาเซ็นหันเซ็นนี่มันก็ต้องได้จ่ายค่าน้ำค่าในเพิ่นเนาะ
จ่ายเงินเพิ่นแหล้วเนาะกินน้ำกินในเด้เต้นแล่นเนาะ
โดย
อืมในความเจ้าสแตลตัวนี้มัน
อ่า
เราบ่มี
ก็ คิดหลาย รูปแบบเนาะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ทีมงานไปก็คือแบบว่า ไปบอกเพิ่นซื่อๆบ่
ไปแจ้ง แจ้ง
โอ้แจ้งเพิ่นซื่อๆเอ้ามันยังล่ะนะมันยังเข้าหูลูกนะไปแม่สแตลเบิ่งแม่
อืมไปบอกไว้เพื่อย่านเป็นหันเป็นนี้เนาะ โอ้มีหมดประจักบ่
เออ
แมงวัน
วันบ่
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ่ะวันนี้โอ้โหเพิ่นพ่อจะมาฮักช่วยกันเบิดนี่เมื่อได้ต้มนี่
อืม
อ่า
จุกไผต้ม
แม่นจุไผ่ต้มเนาะ
หมอน้อย <laughs> หมอบ่ใหญ่
เฮ้ยหมอน้อย
หืม หมอน้อย
ทีมงานชื่อให้หมอน้อยหมอบ่ใหญ่
โอ
โอ้ซ้ำบ่ตะกร้านี่ใส่บ่
้
บ่
บ่ได้
น้อยๆเอง
เจ้าหม้อแกงมาจักบ่
หมอแกงน้อยๆ
โอ้คำต้มมันต้องได้ต้มหลายเทื่อแล้วเป็นเนาะ
หน่อย
มาเบิดมือกับบ่เบิดมือนี่
บ่ให้ทีมงานมาต้มเอาเอง
ให้ทีมงานมาต้มเอาเอง เซ็ตซะข่อยบาทนี่
โอ้ยเนาะ
มาบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็บ่ติแล้วเนาะ
ผู้ละกำสองกำก็มาต้มเอาเอง
พัน
โอ้ มาหายโตไปแล้วก็หายโตมาอีกได้บาทนี่
อืม
บ่ตบอีกบ่
โอ
บ่ตบ้อีบ่สแตลตบแล้วนะสแตล
เอาให้หมดก่อนนี่
เอาเอาเอาให้เบิดเอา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 
เออตบกระจูบแล้วแหละบัดนี้
อ้าว
เบ้า อย่าได้สแตลเอ้ยกูบ่อยากข่อยบ่อยากได้ช็อตได้ตัวนี้
ตายแล้วบาดนี้เนาะ เออ
<laughs> อ่าอ่าป้าสามีแต่ว่าสิอันนั่นก็จะหาช่างสแตลเพิ่นฮักอันนี้ก่อนเดี๋ยวสิได้โอ้ลมกัน
แม่นแม่น
เอาเมื่อก่อนเด้อ
อีกทีนึงพี่น้อง
มาเอาก่อน
มาเอาแม่เพิ่นว่า
กลับบ่บัดนี้
มามามาใส่กดรถ
ได้เลย
เออ
หันมา
มาก่อนมาก่อน
เอามามา
ใส่เบาะรถรถฮะ
ใส่บ่รถ
อ่า
โอ้ถ้าอยากให้ได้สแตลนี่เอาเอาเอา
ได้อยากเอาให้ได้เรามีน้ำใจยอมรับว่าเราเป็นคนดีแล้วพี่น้องไอ้สแตลนี่ อ่าบ่มีไผคือสแตลแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าเราเก่งแล้วก็ยอมรับ อ่า
โอ้
พอแล้ว
อ้าจิบตะกร้าแล้วบ่เลย
หายเลย
เต็มแล้วเออ
บ่รถยังทันได้เต็มสแตล
ยังยังยังคุณทางนั้น
พอแล้ว
โอ้ยตะกร้า
ให้มันเหลือนี่
บ่บ่รถเราใหญ่อยู่แล้วบ่รถเราน่ะเนาะบ่รถ
โอ้ ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่น้อยเด้น่ะ
ขอบใจได้เด้อขอบใจเด้อ
อ้าวอ้าว โดยโดยแล้วข่อยว่ายอมรับน้ำใจสแตลแล้วข่อยว่าหาใส่บ่ได้แล้วข่อยว่าแบบนี้เนาะ
โดยใจงาม
เอา
ยอมรับยอมรับอ่าน้ำใจเรางดงามในพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เออบ่าวพรถือว่าโชคดีเจ้าได้มายิ่งที่จิตใจงดงาม หาใส่บ่ได้เด้อบ่าวพรเด้อบัดนี้เด้อ มีแต่ว่าเจ้ารักษาน้ำใจตัวนี้ไว้เด้อ เอออย่าไปเฮ็ดคือหมู่บ้านเด้อย่าเด้กินข้าวฟรีคือเราเว้าแท้ได <laughs> เนาะสแตลเนาะ อ่าอ่าสพี่น้องว่าสัตว์สิได้ฮักซอยเพิ่มพี่น้องเลยก็สิได้เมื่ออ่า อ่าทางเฮือนทางชาติอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเลยป้าสัตว์สแตลสบายดีก่อนคลิปนี้
โอ้ยสบายด
โดยีไปบ่าวพรจบคลิปก่อนสบายดีก่อน
โดยสบาย
เอ้ยเนาะสบายดีเด้อโดยโดยโดยผู้หัวและทั้งลูกชายคือสิดีใจแห้งมือนี่ <laughs> มาว่าแต่ลูกชายแล้วแหละพี่น้องเอ้ยทีมงานมามื้อนี้ก็เห็นแล้วอ่าพูดคุยเข้าใจกันก็ดีใจน้ำดาวว่าซั่นพี่น้องเมื่อวานนี่ก็หลายคู่หลายคนก็ตกมกตกใจกับเรื่องที่เกิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถือว่า มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ป้าจังไดคลิปนี้ก็จบก่อนพี่น้องไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็สไลด์กับ สิได้ลาเนาะพี่น้องเอ้ยไปไปแล้วพี่น้องสบายดี